คือ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เหมือนมีนักมวยสองคนยืนจ้องหน้ากันอยู่กลางเวที
อ่าฮะ
ไม่มีใครออกหมัดนะ แต่ก็ ไม่มีใครยอมลดการ์ดลงเลยแม้แต่นิดเดียว
จ้องตากันเขม็งเลย
ใช่ครับ ภาพนี้แหละที่ผมว่ามันใกล้เคียงที่สุดกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในตอนนี้ ที่เขาเรียกว่าการหยุดยิงเชิงยุทธการ
เป็นคำที่ฟังดูดีนะคะ แต่ความจริงมันซับซ้อนกว่านั้นมาก
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ว่าจากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนเล็กน้อยมาก มันบานปลายกลายเป็นการปะทะด้วยอาวุธหนัก แล้วก็สั่นสะเทือนมาถึงการเมืองในกรุงเทพได้ยังไง
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากหลายมุมมากเลยค่ะ มีทั้งแถลงการของรัฐบาล รายงานจากกองทัพ
บทวิเคราะห์ก็มีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีบทวิเคราะห์เศรษฐศาสตร์การเมือง แล้วก็มุมมองจากสื่อต่างประเทศด้วย เป้าหมายของเราก็คือเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ภาพใหญ่
อ๋อ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด
ใช่ค่ะ เพื่อให้เข้าใจถึงรากของปัญหา ผลกระทบ แล้วก็อนาคตที่ยังเปราะบางอยู่ตอนนี้
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า คือที่น่าสนใจมากนะครับ ชนวนของวิกฤตรอบนี้ มันไม่ได้เริ่มจากเรื่องใหญ่โตเลย
ใช่ค่ะ มันเริ่มจากเรื่องที่อ่อนไหวทางความรู้สึกมากๆ
เรื่องอะไรครับ
ย้อนกลับไปวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ มีรายงานว่าทหารไทยได้เข้าไปห้ามนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา ไม่ให้ร้องเพลงชาติของเขาเอง
เดี๋ยวนะครับ ห้ามร้องเพลงชาติ
ใช่ค่ะ ในบริเวณปราสาทตาเมินทม ซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ยังคงมีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนกันอยู่
อ๋อ เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสื่อของกัมพูชาแน่ ๆ เลย
แน่นอนค่ะ ถูกมองว่าเป็นการดูหมิ่นศักดิ์ศรีของชาติ ความตึงเครียดก็เริ่มสะสมขึ้นเรื่อยๆ เลย
แล้วมันก็ปะทุออกมา
ค่ะ จนกระทั่งวันที่ 28 พฤษภาคม ความตึงเครียดนั้นก็ระเบิดออกมาเป็นการปะทะด้วยอาวุธครั้งแรกที่บริเวณสามเหลี่ยมมรกตหรือช่องหมก
มีความสูญเสียเกิดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
มีทหารกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนายค่ะ ซึ่งก็ตามคาดทั้งสองฝ่ายต่างก็กล่าวหาว่าอีกฝ่ายเป็นคนเริ่มยิงก่อน
แล้วตรงนี้คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นอย่างมาก
พลิกผันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่าความขัดแย้งที่ชายแดน ปกติมันจะอยู่แค่ตรงนั้น
ค่ะ
แต่นี่มันกำลังจะลามเข้ามาเป็นวิกฤตการเมืองครั้งใหญ่ในกรุงเทพ
คืออย่างนี้ค่ะ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งสถานการณ์ชายแดนกำลังร้อนๆเลย ก็มีการเผยแพร่คลิปเสียงการสนทนาทางโทรศัพท์
คลิปเสียงที่เป็นประเด็นใหญ่โต
ใช่ค่ะ คลิปที่อ้างว่าเป็นเสียงระหว่างคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซน
เนื้อหาในคลิปเสียงนี่ สั่นสะเทือนรุนแรงมาก โดยเฉพาะส่วนที่คุณแพทองธารพูดถึงกองทัพบกไทย ในลักษณะที่ ถูกตีความได้ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล
แล้วก็ยอมรับด้วยว่ารัฐบาลกำลังมีปัญหากับกองทัพ ซึ่งในบริบทการเมืองไทยเรื่องนี้ละเอียดอ่อนมาก
ผลกระทบที่ตามมานี่คือทันทีเลยใช่ไหมครับ
เร็วมากค่ะ เหมือนโดมิโนล้มเลย พรรคภูมิใจไทยประกาศถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลทันที
ทำให้รัฐบาลสูญเสียเสียงข้างมากในสภาไปเลย
ใช่ค่ะ ในชั่วข้ามคืน
ไม่ใช่แค่การเมืองด้วย ตลาดหุ้นก็ดิ่งลงอย่างหนัก สะท้อนความไม่เชื่อมั่นของนักลงทุน
แล้วสุดท้ายเรื่องนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้คุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา
มันชัดเจนมากว่าความขัดแย้งที่ชายแดนกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองไปแล้ว
และพอการเมืองภายในประเทศไม่มีเสถียรภาพ สถานการณ์ที่ชายแดนก็ยิ่งแย่ลงไปอีกค่ะ เริ่มมีการกดดันทางเศรษฐกิจ จำกัดการเข้าออกด่านการค้า
จนปิดด่านถาวรทุกแห่งเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศมันตึงเครียดขึ้นทุกวันจนนำไปสู่จุดแตกหักจริงๆ
จุดแตกหักที่ว่านี่คือเรื่องทุ่นระเบิดใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ช่วงวันที่ 16 กับ 23 กรกฎาคม มีทหารไทยไปเหยียบทุ่นระเบิดระหว่างลาดตระเวน มีนายหนึ่งอาการสาหัสถึงขั้นข้อเท้าซ้ายขาด
ประเด็นสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้ร้ายแรงกว่าปกติ คือชนิดของทุ่นระเบิดที่เจอใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลย จากการตรวจสอบพบว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด PMN2 ที่ผลิตในรัสเซีย และที่สำคัญคือมันเป็นของใหม่
ของใหม่ หมายความว่าเพิ่งมีคนเอามาวาง
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ทุ่นระเบิดเก่าที่ตกค้างจากสงคราม ซึ่งนี่คือการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์โดยเจตนา และฝ่ายไทยก็ยืนยันว่ามันเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรง
อนุสัญญาออตตาวา ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
มันคือสนธิสัญญาระหว่างประเทศที่ห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลโดยเด็ดขาดค่ะ เพราะมันเป็นอาวุธที่ไร้มนุษยธรรม ไม่สามารถแยกแยะทหารกับพลเรือนได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การละเมิดข้อตกลงนี้จึงเป็นเรื่องที่ประชาคมโลกยอมรับไม่ได้เลย
เท่ากับว่าตอนนี้มันยกระดับจากการปะทะไปสู่การกระทำที่เป็นปฏิปักษ์โดยเจตนาแล้ว
ใช่ค่ะ และหลังจากนั้นแค่วันเดียว คือวันที่ 24 กรกฎาคม การปะทะครั้งใหญ่ที่สุดก็เริ่มขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
ฝ่ายกัมพูชาเริ่มยิงปืนใหญ่ แล้วก็จรวดหลายลำกล้อง BM-21 เข้ามาในฝั่งไทยค่ะ
BM 21
คือต้องเข้าใจว่าอาวุธชนิดนี้มันใช้สำหรับโจมตีพื้นที่ ไม่ใช่โจมตีเป้าหมายที่แม่นยำ
หมายความว่า ไม่ได้เล็งเป้าหมายเฉพาะ แต่ยิงเพื่อทำลายทุกอย่างในบริเวณนั้น
ถูกต้องค่ะ แล้วเป้าหมายที่ถูกโจมตีก็ยืนยันภาพนั้น คือมีทั้งพื้นที่ชุมชน สถานีบริการน้ำมันปตท ร้านสะดวกซื้อในอำเภอกันทรลักษณ์ศรีสะเกษ
มีพลเรือนได้รับผลกระทบไหมครับ
เสียชีวิตทันที 8 รายค่ะ และที่น่าตกใจกว่านั้น คือมีรายงานว่าโรงพยาบาลในจังหวัดสุรินทร์ก็ถูกโจมตีด้วย
โห นี่มันคือการประกาศสงครามเต็มรูปแบบแล้วนะครับ การโจมตีโรงพยาบาลนี่มันข้ามเส้นไปมาก
ใช่ค่ะ ฝ่ายไทยก็เลยตอบโต้แบบเต็มรูปแบบเช่นกัน มีการใช้อาวุธหนักยิงตอบโต้ แล้วก็ส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 เข้าไปโจมตีทางอากาศที่ฐานทัพของกัมพูชา
นำไปสู่วิกฤตด้านมนุษยธรรมครั้งใหญ่เลย
ค่ะ มีการอพยพประชาชนในพื้นที่ชายแดนของไทยกว่า 112,000 คน
พอสถานการณ์มันรุนแรงขนาดนี้ ประชาคมโลกก็เริ่มเข้ามาจับตามองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลายประเทศออกมาแสดงความกังวล ทั้งสหภาพยุโรป จีน แล้วก็มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียน แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆ มาจากสหรัฐอเมริกา
สหรัฐเข้ามามีบทบาทได้ยังไงครับ
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศชัดเจนเลยค่ะว่า ถ้าทั้งสองประเทศยังไม่หยุดยิง สหรัฐจะระงับการเจรจาข้อตกลงทางการค้าทั้งหมด
เป็นการใช้มาตรการกดดันทางเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นแรงกดดันมหาศาลที่ทั้งสองฝ่ายมองข้ามไม่ได้เลย
คือในบทวิเคราะห์ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า จริง ๆ แล้วทั้งสองฝ่ายอาจจะกำลังมองหาทางลงอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะสงครามมันมีต้นทุนสูงมาก
เป็นไปได้ค่ะ
แล้วแรงกดดันจากสหรัฐก็เข้ามาเป็นเหมือนเป็นข้ออ้างที่สวยงามให้ทั้งสองฝ่ายกลับมาเจรจาได้ โดยไม่เสียหน้า
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมาก ว่ามันเป็นทั้งสองอย่างประกอบกัน คือเป็นทั้งแรงบีบจริง และเป็นทางลงที่เหมาะสมทางการเมือง
และมันก็ได้ผล
ได้ผลค่ะ นำไปสู่การเจรจาที่มาเลเซีย และมีการลงนามปฏิญญาสันติภาพ 4 ข้อ ในวันที่ 26 ตุลาคม 2568
ถึงแม้เสียงปืนจะเงียบลงแต่ผลกระทบมันยังคงอยู่
แน่นอนค่ะ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ ภาคการท่องเที่ยวของกัมพูชานี่ได้รับผลกระทบหนักมาก สื่อต่างประเทศรายงานว่านักท่องเที่ยวลดลงถึง 20% ในช่วงนั้น คำสั่งจักรพงศ์ภูวนาถเพื่อเพิ่มสิทธิพิเศษให้กำลังพลที่ไปปฏิบัติหน้าที่
คำสั่งจักรพงศ์ภูวนาถคืออะไรครับ
เป็นระเบียบของกองทัพที่มีมานานแล้วค่ะสำหรับมอบสิทธิประโยชน์ให้ทหารผ่านศึก หรือคนที่ไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่อันตราย
อ๋อ เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
ใช่ค่ะ อย่างในกรณีนี้ก็คือให้คะแนนเพิ่มพิเศษ 15% ในการสอบเข้ารับราชการ แล้วก็ให้โควต้านักเรียนนายสิบทหารบกเพิ่มเติม
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่สถานการณ์ปัจจุบัน ที่เรียกว่าการหยุดยิงเชิงยุทธการ
คือแม้จะไม่มีการยิงกัน แต่ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่
ใช่ครับ เสริมอาวุธ ใช้โดรนบินเฝ้าระวังกันตลอดเวลา เป็นความสงบที่ เปราะบางมาก
พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อเลยค่ะ
เอาละครับ เราไล่เรียงเหตุการณ์ทั้งหมดมาแล้ว ทีนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่แท้จริงเบื้องหลังความขัดแย้งทั้งหมดนี้
ค่ะ จากบทวิเคราะห์นะคะมันมีหลายปัจจัยซ้อนกันอยู่มาก อย่างแรกเลยก็คือรากเหง้าทางประวัติศาสตร์
เรื่องแผนที่ฝรั่งเศสใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การตีความแผนที่ที่ทำในยุคอาณานิคมแตกต่างกัน ซึ่งเป็นปัญหาสะสมมาเป็นร้อยปีแล้ว
แล้วความคลุมเครือทางประวัติศาสตร์นี้ก็กลายเป็นเครื่องมือชั้นดีให้กับการเมืองภายใน
ถูกต้องค่ะ ผู้นำทั้งสองฝ่ายสามารถใช้กระแสชาตินิยมมาสร้างคะแนนนิยมได้ง่ายที่สุด แล้วก็เบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาอื่น
แต่ในบทวิเคราะห์ก็ชี้ไปที่ปัจจัยที่ 3 ด้วย คือเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว
ใช่ค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตว่าความขัดแย้งส่วนหนึ่งอาจถูกกระตุ้นจากผลประโยชน์ทางธุรกิจในพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะธุรกิจคาสิโน
อ๋อ พอมีการปิดด่านธุรกิจพวกนี้ก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะ เลยอาจเป็นไปได้ว่าความขัดแย้งส่วนตัวของบางกลุ่ม กลายเป็นตัวเร่งให้ความขัดแย้งระดับชาติมันรุนแรงขึ้น
และปัจจัยสุดท้าย ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดในยุคนี้โซเชียลมีเดีย
โอ้โห เรื่องนี้แตกต่างจากการปะทะในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ บทวิเคราะห์หนึ่งถึงกับเรียกโซเชียลมีเดียว่าเป็นอาวุธที่ 5
อาวุธที่ 5
ค่ะ มันถูกใช้ปลุกปั่น สร้างความเกลียดชัง บิดเบือนข้อมูล มีการเอาคลิปเก่าๆมาเล่าใหม่ให้เหมือนเพิ่งเกิดขึ้น มันสร้างบรรยากาศที่เป็นพิษมาก
ทำให้การเจรจาทางการทูตเป็นไปได้ยากขึ้น
ยากขึ้นมากค่ะ เพราะผู้นำที่พยายามจะประนีประนอมอาจจะถูกมองว่าทรยศชาติตัวเองได้ง่าย ๆ เลย
พอเรานำภาพทั้งหมดมาต่อกัน จะเห็นได้เลยว่า จากจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ เรื่องเพลงชาติ มันขยายไปสู่การปะทะด้วยอาวุธ ผ่านวิกฤตการเมือง จนมีการสูญเสียชีวิต และจบลงด้วยสันติภาพที่ยังแขวนอยู่บนเส้นด้าย
ซึ่งบทวิเคราะห์จากหลายแหล่งก็ชี้ไปในทางเดียวกันนะคะว่า ทางออกระยะยาวอาจจะไม่ใช่การหาข้อสรุปว่าใครคือเจ้าของพื้นที่
เพราะมันอาจจะหาข้อยุติไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ แต่อาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองไปสู่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่ร่วมกันในเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรมแทน
แต่ท่ามกลางประวัติศาสตร์ความขัดแย้งที่ฝังรากลึก และความรู้สึกชาตินิยมที่พร้อมจะถูกปลุกขึ้นมาได้ทุกเมื่อ คำถามที่น่าคิดก็คือ อะไรคือสิ่งจำเป็นที่สุดที่จะสร้างความไว้วางใจที่มันพังไปแล้ว ให้กลับคืนมาได้อย่างยั่งยืน และที่สำคัญไปกว่านั้น เราจะทำยังไง ให้เสียงของคนธรรมดาที่อยู่ตามแนวชายแดน ซึ่งเป็นคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ถูกรับฟังและมีความหมาย มากกว่าเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นครั้งคราว